มะยังพันเต วัสสิกะ สาติคานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ วัสสิกะ สาติกานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าอาบน้ำฝน กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าอาบน้ำฝน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ หลังจากที่พระสงฆ์รับแล้วนะตัวแทนนักเรียนคณะครูเราก็จะยกต้นเทียน ผ้าอาบน้ำฝนแล้วก็ซอง